คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สายของคุณกบครับ คุณกบมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณกบที่ได้เช่าพระมาบูชาที่บ้านจนได้พบเจอกับเรื่องราวชวนขนลุกครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่ผ่านมาคุณกบมาพร้อมกับเรื่องพระเบิกเนตรมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่3กับสายของคุณกบกันเลยครับสวัสดีครับคุณกบ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณกบตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ๋อโคราชค่ะ
นครราชสีมาอากาศเป็นไงบ้างที่นู่น
อ๋อตอนช่วงเย็นก็เย็นสบายค่ะช่วงกลางวันก็ร้อนมาก
อากาศแบบ2ฤดูในวันเดียว
ใช่ใช่เลยค่ะ
<laughs> นะฮะคุณกบกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
<laughs> ยังเลยค่ะพี่แจ๊ค
และปกติอยู่ที่นู่นติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ส่วนใหญ่จะฟังย้อนหลังเป็นหลักค่ะ
โอเคมาวันนี้มาคุยกันแบบสดๆครั้งแรกเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับตัวของคุณกบเองถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะพี่แจ๊ค
ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วตอนนั้นไปเช่าพระ แต่ ไป <laughs> เช่าพระมาบูชาที่บ้านแต่เจอเรื่องชวนขนลุกเนี่ยนะ
ใช่เลยค่ะพี่แจ๊คเป็น
โอ้ ย
จะบอกว่าเป็นเรื่องที่เราไม่เคยเจอแล้วไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่จริงๆปกติอะเป็นโคดกบอะค่ะจะเป็นคนที่มีเซนส์เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ครั้งเนี้ยคือแบบมันจริงจังแล้วมันเป็นอะไรที่แบบมันเลียวมาก
อุ้ยน่าสนใจครับพระเบิกเนตรที่ว่านี้เนี่ยคุณกบเป็นยังไงเลยคุณกบเรื่องนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับ
ใช่
พระพุทธรูปหมายถึงว่าชื่อนะเราละไว้นะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะพี่แจ๊ค
โอเคโอเคได้ครับผมเชิญฮะ
ค่ะถ้างั้นกบขออนุญาตเริ่มเรื่องเลยนะคะ
ได้ครับ
เรื่องเนี้ยค่ะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วซึ่งช่วงนั้นนะคะกบจะอยู่ในต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนค่ะกบอะค่ะรับราชการใช่ไหมคะ
ครับ
กบก็จะอยู่ในโรงเรียนเก่าก่อนที่จะย้ายมาณที่ปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งตอนนั้นนะคะก็ที่โรงเรียนเก่าแล้วก็เป็นช่วงเหมือนประมาณว่าเราก็ทำงานไปแล้วช่วงนั้นเหมือนเป็นจังหวะชีวิตที่เราเจอปัญหาในชีวิตเราอะค่ะ
อืม
แล้วก็ เป็นความบังเอิญอีกอะค่ะพี่แจ๊คที่มีเซลล์เราจะเรียกว่าเซลล์ได้ไหมคะพี่แจ๊คที่เขาจะเข้ามาแบบ
อืม
ในโรงเรียนเอาพระมาให้เช่ามาขายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <laughs> เซลล์เลยเหรอเซลล์พระเลยนะ <laughs> เออไม่รู้มีด้วยเหรอ
รู้ ใช่ คือ เหมือนที่เขาไปทำประกัน
อ่า อ่า
แอคซ่าตามโรงเรียนหรือตามสถานที่ต่างๆเนี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อ่าอ่า ครับ
แต่ว่าของกบอะค่ะเขาจะเป็นเหมือนเอาพระพุทธรูปอะค่ะ
อ่า
พระพุทธรูปที่พี่แจ๊คเคยไปที่วัดแล้วเป็นพระพุทธรูปแบบทองเหลืองที่วางให้เราไหว้ไหมคะ
อ่า อ่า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  อ่าเอาไว้บำบูชาที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะเหมือนเราวางบนหิ้งพระอะค่ะ
อ่า ครับ
ขนาดไม่ได้ใหญ่มากเขาก็เข้ามาใช่ไหมคะก็
อืม
มาพูดโน้มน้าวเราอะไรเราซึ่งช่วงนั้นอ่ะก็เหมือนเราก็เป็นช่วงที่กำลังมีความทุกข์ความเครียดในใจอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเออเราอยากจะทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยแบบพอเราอยากจะทำบุญพอดีกับเขาก็มาขายพระ
อืม
เอาละก็ได้จังหวะที่อ่ะมันไม่เสียหายอะไร
อืม
เราก็เช่าดีไหมเขาก็แนะนำว่าอาจารย์คะพระค่ะถูกทำพิธีผ่านการเบิกเนตรมาเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เราก็คิดว่าอ๋อการเบิกเนตรน่าจะผ่านการทำพิธีที่มันศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วเอาไปถวายพระหรือไปทำอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะได้บุญเพิ่มอันนี้ความคิดตัวเอง
อ่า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 
คราวนี้ค่ะกบก็บูชาเสร็จเรียบร้อย ราคาช่วงนั้นก็อยู่ประมาณ900กว่าบาทไม่ถึงพันค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืมอืม
10 ปีที่แล้ว คราวเนี้ยพอหลังจากเราบูชาหรือเช่ามาอย่างเงี้ยค่ะกบก็เขาก็จะใส่กล่องให้ใช่ไหมคะมันจะเป็นกล่องกระดาษลังทึบอะค่ะก็ใส่ให้ทีนี้กบอะค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรก็โอเคได้พระแล้วก็เอาใส่ท้ายรถในที่นี้คือเบาะหลังอะค่ะ
อืม ครับ
ใส่ด้านหลังเบาะ คราวนี้ก็ด้วยความที่โรงเรียนกับบ้านกบอะค่ะจะอยู่ห่างกันคือไป50กลับ50เท่ากับว่าไปกลับ100 โลต่อวัน
อืม
แล้วระยะทางในการไปกลับคือมันจะเป็นเรียกว่านะคะมีช่วงหมู่บ้านห่างๆระยะห่างๆเนี้ยค่ะ
อืม
คราวเนี้ยพอเราทำงานแล้วก็จะกลับค่ำเราก็โอเคเราก็ไม่ได้สนใจแล้วเราเช่าพระเราก็ใส่ไว้เราลืมไปแล้ว
ครับ
จนกระทั่งขับรถกลับบ้าน พี่แจ็คเราคนขับรถยนต์เราจะรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อืม
พวงมาลัยเราอ่ะ จะรู้ว่าเอ๊ะรถเราอะถ้าเรานั่งคนเดียวพวงมาลัยมันจะหนักหรือจะเบาประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมอะไรที่มันผิดปกติกับรถเราที่เราขับประจำประจำอ่ะเราจะจับความรู้สึกรถได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
อ่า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 
ทีเนี้ยเราก็แบบขับไปใช่ไหมคะวันที่เราได้พาไปอะค่ะเราก็ขับรถไปนะตอนนั้นอะเราไม่ได้คิดอะไรเลย
อ่า ครับ
แต่เราอะรู้สึกแค่ว่าเอ๊ะพวงมาลัยเราอะค่ะมันผิดปกติคือมันหนักเหมือนเวลาที่เราบรรทุกคนเยอะอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้บรรทุกใครนะเราขับรถไปกลับคนเดียวเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ตอนนั้นเราไม่ได้คิดเรื่องอะไรที่มันนอกเหนือธรรมชาติ
ครับ
เราก็คิดรถยางเราแบนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเราคิดว่าพวงมาลัยเรานะก็ขับไปบ้านนะคะปกติเข้าบ้านไปเลย
อืม ครับ
เราก็นอน กลางคืนคืนแรกอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
กบอะค่ะเป็นคนที่ก็ชอบนอนนอนดึกใช่ไหมคะเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรของกบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เล่น ประมาณสัก5 ทุ่มกว่าค่ะพี่แจ๊ค
อืม
5 ทุ่มกว่ากบก็ นอนดีกว่าประมาณเนี้ยค่ะก็นอนนอนไปมันจะบอกว่า กึ่งหลับหรือ จะว่าหลับมันก็ไม่ได้หลับสนิทนะคะพี่แจ๊ค
อืมอืม
จะว่าตื่นก็ไม่ตื่นเลยซะทีเดียว
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่า ต้องขออนุญาตเล่าลักษณะบ้านนิดนึงได้ไหมคะพี่แจ๊ค
ครับได้ครับ
บ้านที่กบอยู่ ก่อนหน้านี้ค่ะที่เช่าพระมาค่ะกบจะอยู่บ้านยายซึ่งแถวบ้านกบอะค่ะมันจะเป็นบ้านสองชั้น บ้านสองชั้นแล้วก็จะมีหน้าต่างไม้ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เราก็จะเปิดหน้าต่างไม้เอาไว้ทุกบานแล้วเราก็จะนอนแล้วในห้องกบอะค่ะกบก็จะหันทางหัวค่ะไปทางทิศตะวันออก
อืม
แล้วก็หันเท้าค่ะไปทางทิศตะวันตก
ครับ
ประตูห้องนอนจะอยู่ด้านซ้ายมือตรงเท้าพอดีค่ะเท้าซ้าย
อืมอืม
แล้วก็หน้าต่างจะอยู่ตรงทางตะวันตกแล้วก็ทางขวามือ
ครับ
พี่แจ็คนึกตามได้ใช่ไหมคะ
ครับครับครับไม่เป็นไรฮะอืมอืม
ทีนี้หน้าต่างมันก็เปิดอยู่กบก็ประมาณนะคะกึ่งกึ่งหลับกึ่งตื่น
อืม อืม
ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
อืม
ไต่ขึ้นมาหน้าต่างห้องนอนเรา
อืม
ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมากบก็ เฮ้ยเราคิดมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
หรือว่าเราจะฝันอย่างเงี้ยค่ะ กบก็แบบ คือลืมตาขึ้นมาค่ะ
ครับ
มันก็ยังเป็นแบบเราฝันหรือเปล่าอ่ะก็ลองแบบหลับตาใหม่อะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เหมือนลองนอนเพื่อที่จะแบบจับสัมผัสตัวเองว่าไอ้ที่เรารู้สึกเมื่อกี้มันจริงหรือมันเป็นความฝัน
อืม
พอเรานอนแล้วเราหลับตาคือตอนนั้นเราไม่ได้หลับแล้วแต่เราหลับตาเฉยๆนึกออกไหมคะ
ครับ
ก็เริ่มใหม่แล้วค่ะ
อืม
คราวนี้เราก็แบบ หลีตาดูเราเห็นเป็นแบบ เหมือนเป็นลักษณะของรูปร่างคน
อืม
ที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วก็ไม่มีผมอะค่ะ
ครับ
ก็ปีนหน้าต่างมาปีนหน้าต่างมา
อืม
กบก็ด้วยความที่แบบเป็นคนที่แบบเจอแต่ไม่ชินนะคะเจอบ่อยแต่ไม่ชินนึกออกไหมคะ
อืมอืม
ก็กลัวกบก็รีบหลับตาเลยค่ะพี่แจ๊คหลับตา
ครับ
เราก็นอนนอนไปคราวนี้ค่ะ เราก็ได้ยินเสียงตรงหน้าต่าง
อืม
แบบกึกกึกอย่างเงี้ย กบก็แบบ เอาละทำยังไงดีก็ตัดสินใจคือแบบ ลืมตาออกมาเลยค่ะพี่แจ๊คเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ที่กบอธิบายไปตรงเท้าใช่ไหมคะที่มีหน้าต่าง
อืม ครับ ครับ
ฝั่งตรงเท้าค่ะมันจะมีตู้เสื้อผ้าสองตู้ค่ะ
อ่า
ตั้งอยู่แล้วตู้ฝั่งขวาค่ะกบจะเอาเป็นกล่องพระเหรียญที่เราชอบบูชาค่ะเอาไว้ข้างบน
อืม อืม
กบก็รีบลุกไปเลยค่ะลุกไปเสร็จเรียบร้อยค่ะกบก็เอาพระกล่องพระค่ะมาเปิดไว้บนหัวนอน
อืมเดี๋ยวนะ
เปิดแล้วก็เรียง
ตู้เสื้อผ้าที่เอาไว้กล่องพระอยู่ที่ปลายเท้า
ใช่ค่ะแต่ว่ามันเป็นตู้สูงค่ะเอาไว้ข้างบนนะคะพี่แจ๊คนึกออกไหมคะ
อ๋อ อ๋อนึกออกแต่ ทิศทางไว้ผมว่าอาจจะไม่ถูกเท่าไหร่โอเคเข้าใจได้โอเคอืมอืม
เหมือนเราชอบสะสมแล้วเราเก็บใส่กล่องใส่กล่องไว้เงี้ยค่ะ
อ่า อ่า ครับครับ
คราวนี้ค่ะกบก็ลุกขึ้นไปแล้วกบก็ไปเอากล่องพระมาวางไว้บนหัวนอนนะคะ
อืมอืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดกล่องพระก็พระเรียงเรียงแล้วเราก็พยายามข่มตานอนอันนี้คืนที่หนึ่งนะคะ
ครับ อืม
วันที่สองเราก็แบบเราไม่ได้คิดถึงพระที่อยู่ในรถเลยนะคะพี่แจ๊คเพราะว่า
อืมอืม
กบอะเอาพระใส่รถเอาไว้เรียบร้อยแล้วกบก็แบบ เดี๋ยวเข้าพรรษาเนี่ยเราจะเอาไปถวายพระ
อืม
ซึ่งอีกประมาณ1 อาทิตย์นะคะ
ครับ
มันจะต้องเอาไปถวายคราวนี้กบก็ไม่ได้สนใจเรื่องพระหรือไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยเราคิดแค่ว่าใส่ไว้ในรถนั่นแหละค่ะ
ครับ
เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกันจนกระทั่งวันที่สองก็ไปโรงเรียนปกติ
อ่า อ่า
พระก็ยังอยู่ในรถเหมือนเดิม
อ่า
คราวนี้ค่ะ กบก็ ไปโรงเรียนปกติพอตอนเย็นกลับบ้านเหมือนเดิมค่ะพี่แจ๊ค
อืม
พวงมาลัยหนักอีกแล้วค่ะ
อืม
พวงมาลัยมันหนักตอนเนี้ยเราเริ่มเอะใจแล้วว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับรถเราเราก็จอดรถแล้วก็ไปดู
อืม อืม
ยางไม่แบนอะไรไม่แบนไม่มีใครนั่งรถมากับเรามีแค่พระ
ครับ
เราก็ อะไรอย่างเงี้ยขับรถกลับบ้านดีกว่าไม่มีอะไรพยายามไม่คิดเพราะว่าระยะทางจากบ้านมันไกลแล้วก็ทางเปลี่ยวด้วยหมู่บ้านห่างไกล
อืม อืม ครับ
พอไปถึงบ้านพอตกกลางคืนคืนที่สองค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
คืนที่สองเหมือนเดิมเลยค่ะพี่แจ๊คคราวนี้ก็เหมือนเดิม
อืม
ก็เป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยมีคราวนี้ค่ะจากหนึ่งเป็นสองเราก็แบบเกิดอะไรขึ้นกับเราเรากลัวกลัวมากจนต้องแบบ
จากเดี๋ยวนะจากหนึ่งเป็นสองคือปีนมาสองรอบเนี้ย
นอน ใช่
อ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะปีนสองรอบ ทีเนี้ยกบก็แบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
เกิดอะไรขึ้นเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะกบก็แบบ คือเราไม่อยากเจอแล้วอะกบก็นอนเอาผ้านะคะคลุมร้อนก็ร้อนคือบ้านไม่ได้ติดแอร์ค่ะพี่แจ๊ค
อืม อ่า
ก็นอนอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งประมาณสักก็เป็นอย่างเงี้ยคืนที่สอง
อ่า
พอวันที่สามอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
วันที่สามเนี่ยค่ะ กบอะเจอตรงเนี้ยค่ะที่ตัดสินใจว่ามันไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
ก็ไปโรงเรียนปกติตอนเย็นกลับมาทีนี้คืนที่นอนคืนเนี้ยค่ะ
ครับ
เมื่อกี้กบอธิบายไปแล้วนอนหันเท้าไปทางทิศตะวันตก
อืม อ่า
กบขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ที่นอนกบอะค่ะมันจะไม่มีเตียงมันจะเป็นที่นอนวางบนพื้นเลย
อืมอืมอืม
คราวเนี้ยกบก็นอนอยู่เหมือนเดิมค่ะนอนเล่นโทรศัพท์ไปแล้วก็
อืม
จะนอนแล้วก็วางโทรศัพท์ช่วงที่กำลังจะหลับอะค่ะพี่แจ๊คมันมีความรู้สึกเหมือนแบบมีคนมาดึงเท้าเราอะค่ะ
ครับ อืม อืม
ดึงแบบดึงสองขาพี่แจ๊คมันจะ
ครับ
นึก ลากขาเราอะค่ะ
อืม
ตอนแรกเราก็คิดว่าเราแบบ เฮ้ยเหมือนแบบเขาเคยแบบผีอำหรือเปล่าที่เรารู้สึกไปเองหรือว่าแบบเราคิดไปเอง
อืม อืม
กบก็แบบ เขาเรียกว่าไงคะชักเท้าเราอะค่ะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะชักเท้ากลับขึ้นมาที่ตัว
อืม ครับ
พอชักเสร็จเรียบร้อยกบก็นอนต่อ เราฝันหรือเปล่าคราวนี้ก็เป็นอีกค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ก็ดึงอีก พอดึงครั้งที่สองอะค่ะกบเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว
อืม
พอมันไม่ใช่แล้วกบก็ไม่ดูนะคะกบก็หลับตาแบบนั้นแหละค่ะ
อืม
จนกระทั่งครั้งที่สามอะค่ะ
ครับ
คราวเนี้ย มันลากกบจะดูว่ามันลากจริงหรือไม่จริง
อืม
กบก็คือแบบนอนหลับตาแล้วก็ดูว่าจะลากไหมคราวเนี้ยค่ะเท้าเราอะพูดแล้วขนลุก
อืม
เท้าเราอะค่ะพี่แจ๊คมันถูกดึงไป
อืม
ดึงไปแล้วก็ปล่อยให้ดึงพอช่วงที่เหมือนเท้าเราจะตกจากที่นอนอะพี่แจ๊คในความ
อืม
รู้สึกเราตอนนั้นค่ะ
อืม
กบก็ลืมตาขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ
ไม่เจออะไรนะคะแต่เท้าเราอะค่ะ
อืม
มันนะคะหันเท้าอะไปตรงประตูที่อยู่ฝั่งซ้ายค่ะพี่แจ๊ค
อืม
กบก็เลยไม่ไหวกบก็เลย
อืม
ตัดสินใจค่ะโทรหาน้องคนหนึ่งที
อืม่
สนิทกันแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพระที่วัดที่กบจะเอาพระไปทำบุญนะคะ
ครับ
กบก็เล่าให้น้องฟังว่ากบเจอแบบเนี้ยคืนที่หนึ่งคืนที่สอง
อืม
แล้วก็คืนเนี้ยกบเจอแบบเนี้ย
ครับ
น้องก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ค่ะพี่กบเดี๋ยวหนูอ่ะจะช่วงนั้นประมาณ5 ทุ่มกว่าพี่แจ๊ค
อืม
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าถ้าเราโทรไปหาหลวงพ่อตอนนั้นอ่ะมันดูเป็นการรบกวนหลวงพ่อมากแต่เราไม่ไหว
อืม ครับ
เราก็เลยติดต่อผ่านน้องคนนี้ซึ่งเขาเป็นศิษย์ลูกศิษย์ที่สนิทนะคะ
อืม ครับ
เขาก็เลยโทรติดต่อไปหาหลวงพ่อให้
อา
แล้วก็ ขอคุยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กบก็เลยได้มีโอกาสโทรหาหลวงพ่อที่กบจะเอาพระไปถวายเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าไม่ต้องรอวันเข้าพรรษาแล้วนะ
อืม
ให้รีบเอาพระนะคะถ้าสะดวกพรุ่งนี้ก็เอามาพรุ่งนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
กบก็ตามที่หลวงพ่อบอกเลยค่ะก็ไม่รอวันเข้าพรรษา
ครับ
กบก็ยกไปที่วัดที่หลวงพ่ออยู่อะค่ะ
ครับ
หลวงพ่อก็เลยบอกว่า ครั้งหน้าเนี่ยทีหลังอะค่ะถ้าอยากทำบุญนะคะอย่าไปซื้อหรือไปเช่าพระ
อืม
ที่เขาผ่านการทำพิธีแบบเนี้ยมา
อืม
อยากทำบุญนะให้ไปที่ร้านสังฆภัณฑ์ไปซื้อแบบที่เขาขายอะค่ะ
อืม อืม
เอาไปที่วัดให้หลวงพ่อนะคะทำพิธีเบิกเนตรแล้วก็ถวายวัดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกถูกถูกอืม
หนูก็เรียกว่าแล้วสิ่งที่หนูเจอค่ะคืออะไรคะหลวงพ่อทำไมหนูถึงเจอแบบนี้ทั้งๆที่แบบ
อืม
เกี่ยวกับพระไหมเพราะว่าพระเนี่ยมันคือแบบภาษาเรานะคะ
อืม
หลวงพ่อคะแล้วพระค่ะมันเป็นพระดีไหมคะหรืออะไรยังไงทำไมหนูถึงเจออะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็เลยบอกว่า
อืมอืม อืม
พระที่ผ่านการทำพิธีอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เหมือนประมาณว่าเราเอาใส่รถคราวเนี้ยการที่เราไปไหนมาไหนเหมือนแบบสัมภเวสีที่อยู่รอบข้างข้างทางเนี้ยค่ะ
อืมอืม
เขาเห็นว่าเราอะค่ะจะทำบุญใหญ่เขาก็เลยตามเราอะค่ะ
อืม
มากับเราขึ้นรถมากับเราด้วยเพื่อที่จะแบบ
อืม
มาเอาบุญกับเราค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อ
ทีเนี้ย
อ๋อ
แล้วที่เขาเข้าบ้านเราได้อะค่ะเพราะว่าเขามากับเราใช่ไหมคะเราอะเป็นคนพาเขาเข้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
เหตุการณ์ก็ประมาณเนี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อ๋ออ๋อโอเคเข้าใจคำที่หลวงพ่อท่านพูดแล้วแต่จริงไม่จริงไม่รู้แต่หลวงพ่อท่านบอกว่าเฮ้ยถ้าอยากจะหาพระมาทำบุญที่วัดเนี่ยแนะนำให้ไปซื้อพระที่ไม่ผ่านพิธีใดๆอะไรมาเลย เดี๋ยวเอามาให้กับที่วัดเดี๋ยวทางวัดเนี่ยท่านจะทำการปลุกเสกเบิกเนตรอะไรของท่านเอง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่ามีการเช่าพระหรือว่าซื้อพระที่เขามีการผ่านพิธีอะไรมาแล้วเนี่ยถือว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ละเวลาเอาขึ้นรถผ่านไปที่ไหนก็แล้วแต่เหมือนกับวิญญาณผีสัมภเวสีรับรู้ได้ว่าอุ๊ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาจะเอาพระเนี้ยไปทำบุญใหญ่ที่วัดเดี๋ยวฉันเกาะไปด้วยดีกว่าเพื่อที่ฉันจะได้ไปรับผลบุญนั้นๆแต่เราไม่ได้เอาพระเข้าบ้านไง
ใช่ ใช่ค่ะ
เราเอาพระไว้ในรถไง
ใช่กบเอาพาไว้ที่รถนะคะเพราะว่าเราไม่ได้คิดอะไร
แล้วเข้ามาได้ยังไงไง
<laughs> นั่นนะคะ
แล้วในบ้านเราก็มีพระไง
คือที่บ้านกบอะค่ะหิ้งพระค่ะจะอยู่อย่างที่บอกว่าบ้านกบมีสองชั้นใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
หิ้งพระค่ะจะอยู่ข้างล่าง
อืม
ที่บ้านนะคะอยากจะทำหิ้งพระไว้ข้างล่าง
อืม อืม
ส่วนข้างบนนะคะจะไม่มีหิ้งพระไม่มีอะไรเลยค่ะ
อืม
แค่นั้นเลยค่ะ
ครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย หรือว่าจริงๆแล้วนะจากที่ฟังเรื่องมาอันนี้ตามสถิตินะคุณผู้ชมผู้ฟังครับมันเป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผมเองนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันใช่หรือว่าเป็นจริงทั้งหมดหรือว่าจริงๆแล้วผีไม่ได้กลัวพระ เพราะ
หนู
พระบางทีก็โดนผีหลอกเอาจริงป่ะถูกป่ะ
ใช่ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ใช่ไหม บางทีเอ้ยเราเจอผีเราต้องวิ่งเข้าไปในวัดสิอย่าลืมว่าเรื่องที่มีการพูดถึงผีมากที่สุดสถานที่มีการพูดถึงผีมากที่สุดนั่นคือที่
ใช่ค่ะ วัด
วัด ใช่ ผีอยู่ในวัด <laughs> ใช่ป่ะพระ
จริงค่ะพี่แจ๊ค
เพราะบางทีพระที่เราเคยฟังมาหลายๆเรื่องนอกจากพระเกจิอาจารย์ที่ท่านแบบแก่พรรษาจริงๆท่านปฏิบัติจริงๆเนี่ยท่านอาจจะพอรับมือได้แต่ส่วนมากอ่ะ ผีที่เราได้ยินได้ฟังกันมาหลอกพระนี่กระเจิงเหมือนกันนะ ถูกป่ะ
จริงค่ะ
อ๋อคุณกบใช้ small talk อยู่ใช่ไหม
เหมือน
มันฟุดฟัดฟุดฟัด
ไม่ค่ะกบโทร โทรปกติเลยค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อแสดงว่าเอามือไปโดนไอ้ตรงไมโครโฟนที่เราคุยกันอยู่อ่ะ
อ๋อน่าจะใช่ค่ะเมื่อกี้ค่ะ
นะฮะจริงหรือว่าเฮ้ยแล้วก็ไอ้เรื่องที่มีบางสิ่งบางอย่างติดมากับพระ กับพระพุทธรูปถ้าจำไม่ผิดมันมีเรื่องหนึ่งเคยโทรมาเล่าแรงกว่าที่คิดผมจำเรื่องนี้ได้ดีเพราะผมเอาเรื่องนี้ไปเล่าในอังคารคุมโปงด้วย พระเนี่ยเหมือนกับ ไปเอามาจากวัดเลยนะ ไปยกมาจากวัดเลยปรากฏว่าพอเอาเข้าไปที่บ้านโอ้โหเจอเยอะแยะมากมายมาเช็คดูอีกทีหนึ่งใต้ฐานพระพุทธรูป
ค่ะ
มันมีลักษณะของที่ไม่ควรที่จะอยู่กับพระเช่นพวกเส้นผมพวกอะไรพวกเนี้ย ติดมาด้วย
โอ้ พี่แจ็คพี่แจ็คกบขนลุกเลยเพราะว่ากบก็ไม่ได้สังเกตว่าพระที่กบเช่ามาค่ะมันมีอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
คือ พอมีการเอาไปคืนที่วัดหลวงพ่อท่านบอกเฮ้ยเอาไปได้ยังไงปรากฏว่าตอนที่เอาไปอ่ะลูกศิษย์วัดหรือว่ามัคคนายกอ่ะ หยิบมาแล้วก็ไม่ได้ดู คือจะมี แบบนี้ คุณกบคุณผู้ชมผู้ฟังครับจะมีบางคนเนี่ยเขาสะเดาะเคราะห์ตัวเองโดยการเอาตัวแทนของตัวเองเช่นเส้นผมหรือว่าเล็บอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
เอาไปติดไว้ที่ใต้องค์พระ แล้วก็เอาไปทำพิธีอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เอาไปให้วัดไปบอกหลวงพ่อว่าเนี่ยอยากสะเดาะเคราะห์ว่าตัวเองดวงไม่ดีเลยก็เลยเอาของเหล่านี้เอาไปติดไว้เพื่อที่จะเอาไปทำพิธี ก็มีลักษณะแบบนี้เหมือนกันบางทีก็หลุดออกมาคือของที่เขา เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่เขาออกจากตัวเขาอ่ะเขาไปไว้กับของอย่างเงี้ย
พระพุทธรูปเหรอคะ
เช่นพระพุทธรูปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วของอันนั้นถูกส่งต่อไปให้คนอื่นซึ่งเหมือนกับคนอื่นรับความซวยต่อ
ครั้งนี้ก็แบบ
ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
ใช่ไหมคะพี่แจ๊คเพราะว่า
อืมอืม
กบก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันเขาก็บอกแค่ว่ามันผ่านพิธีกรรมมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็เข้าใจว่าเอ๊ะพิธีกรรมมันต้องศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยค่ะมันต้องศักดิ์สิทธิ์แน่เลยคือด้วยความที่แบบเราก็สายมูคนหนึ่งที่เราจะชอบแบบเห็นเวลาที่ทุกอย่างผ่านการพิธีกรรมมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม อืมอืม ครับ อันนี้ท่องจำไว้เลยนะคุณผู้ชมผู้ฟังรวมไปถึงคุณกบด้วยสมมุติว่าถ้าอยากจะเช่าบูชาใดๆก็แล้วแต่ ไปที่ต้นทาง เช่นอยากจะเช่าพระ ไปที่วัด วัดไหนก็ได้ที่เราคิดว่า เรานับถือแล้วที่นั่นเขามีเหมือนกับเป็นเหมือนกับสถานที่ให้เช่าพระพระพุทธรูปเหรียญอะไรต่างๆไปเช่าต้นทางสบายใจสุดอย่าไปเช่าระหว่างทางเพราะมีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องที่ไปเอามาระหว่างทางแล้วไม่รู้ที่มาที่ไปว่า พระหรือว่าเหรียญหรือว่าเครื่องรางเนี้ย ต้นทางมาจากไหน ปลุกเสกมายังไงก็ไม่รู้ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้จริง อันนี้จริงมากเลยค่ะพี่แจ๊ค
อ่าอ่า นะฮะหรือไม่ก็ทำตามที่หลวงพ่อท่านบอกคือถ้าอยากจะทำบุญให้วัดอยากจะถวายวัดอะไรเงี้ยก็ไปซื้อ ตามร้านสังฆภัณฑ์ที่ยังไม่ผ่านพิธีกรรมใดๆ แบบคลีนๆใสๆมาเลย แล้วก็เดี๋ยวทางวัดไปจัดการของท่านเองอะไรเงี้ยก็น่าจะดีที่สุด
ใช่ ใช่ค่ะจากเหตุการณ์ประสบการณ์ตัวเองครั้งนั้นนะคะ
อ่า อืม
ทีนี้เวลาที่แบบ ใครใครจะแบบอยากถวายพระกบก็จะแบบเอาเรื่องเนี้ยค่ะไปเล่าให้เขาฟังว่าเราอะเจออะไรมาแล้วก็ให้เขาอะค่ะไปซื้อพระจากร้านขายเลยค่ะเอาไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
ก็มีทั้งคนที่เชื่อเราและไม่เชื่อเรานะคะพี่แจ๊ค
อืม ครับ อืม
เรื่องแบบเนี้ย
ถูกต้องมันอยู่ที่มุมมองมันอยู่ที่ความเชื่อของใครของมันเรื่องพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ
เออนะครับอ่ะโอเคคุณกบครับนั่นคือเรื่องราวของพระเบิกเนตรดีนะที่ หลวงพ่อท่านยังช่วยไว้ได้ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ไม่ได้แบบโอ้ยบ้านดีจังเลยอ่ะฉันไม่ไปต่อละฉันอยู่ที่บ้านนี้ดีกว่านี่เรื่องใหญ่เลยนะ
โอ้โหตอนนั้นกลัวเหมือนกันนะพี่แจ๊คกลัวเพราะว่า
เออเออเออ เออ
ตอนที่เอาพระใส่รถไปถวายใช่ไหมคะกบก็ขับรถไปคนเดียว
อืมอืม ครับ
ซึ่งเราเริ่มรู้แล้วค่ะเพราะว่าเราเล่าให้หลวงพ่อฟังในคืนนั้น
อ่า
แล้วก็พอเรารู้แล้วเราก็จะขับรถไปด้วยความระแวงอะค่ะพี่แจ๊คนึกออกไหมคะ
อ่า ครับ
กว่าจะไปถึงที่วัดเพราะว่าระยะทางจากบ้านกบไปวัดที่กบถวายอะค่ะใช้เวลาขับรถอะประมาณ1
อืม
ชั่วโมงได้อะค่ะ
อืม เออนะครับอ่ะแต่อย่างน้อยก็ผ่านเรื่องนั้นมาได้นะ
ก็ ใช่ค่ะ
โอเคได้คุณกบยังไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณกบนะ หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus